คุณบุญมากคะ
ค่ะ
ค่ะได้ยินแล้วนะคะคุณบุญมากอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
แป๊บนึงนะคะเพราะอายุเท่าไหร่นะ
อ๋อ
78 ค่ะ
อืม
อ๋ออันนี้
คุณตัวคุณน่ะอายุเท่าไหร่ ไม่ใช่ถามพ่อ
อ๋อ คุณบุญมากอายุ78แต่นี่เป็นลูกค่ะอายุ
อ๋อ
45ค่ะ
เอาคุณชื่ออะไรอ่ะถ้างั้นน่ะ
ค่ะ ลูกสาวชื่ออะไรคะ
บุญเรือนค่ะ
บุญเรือง
อ๋อ
บุญเรือนนอหนูค่ะ
บุญอ๋อบุญเรือนนะลูกสาวโทรมา
บุญเรือนอืม
จะถามว่าไงครับเนี่ย
อ๋อเห็นคุณพ่อเขาบอกเขาติดต่อเรื่อง คล้ายๆกับสงเคราะห์พวกว่าคนยากไร้อะไรเงี้ยค่ะที่ว่าจะปลูกบ้านให้ลูกสาวอะค่ะ
หืม
หมายถึงว่า
อืม
ครอบครัวยากไร้จะมีโครงการปลูกบ้านให้ไหมเหรอคะยังไง
ครอบครัวเป็นไงล่ะตอนนี้ครอบครัวฐานะครอบครัวเป็นไงครับ
อ๋อพอดีลูกที่มาอยู่ด้วยอะค่ะเป็นลูกติดภรรยาเขาแล้วตอนนี้ภรรยาเขาตายแล้วแล้ว ลูกสาวของภรรยาเขาเลี้ยงหลานสองคนเขาไม่มีที่อยู่เขามาอยู่กับบ้านคุณพ่อค่ะ
อ๋อนี่ถามให้เขาเหรอไม่ใช่ถามเอาเราเองใช่ไหม
ไม่ได้ถามเอาเราเองค่ะ
คนเดือดร้อนนะชื่อคนที่เดือดร้อนนะชื่ออะไร
ถามให้พี่ ชื่อราตรีค่ะ
โอ
อ้
ไปืสามทอดเลยเนี่ยจากพ่อมาบนเรือนไปราตรี
ม
ราตรีเนี่ย
ค่ะ
เขามีสามีไหม
เขา ไม่มีค่ะสามีเขาเสียไปก่อนแม่เสียเนี่ยค่ะ
สามีตาย
อืม
เสียไปที่ปีที่แล้วค่ะ
แล้วเขามีลูก แล้วราตรีมีลูกกี่คน
มีลูกสองคนเหลือลูกชายคนหนึ่งค่ะลูกชายคนโตตายแล้วทิ้งหลานไว้สองคนเป็น
โอ
อ
ฝาแฝด
้
ืม
มีลูกกับหลานจะต้องเลี้ยงดูราตรีเนี่ยอายุเท่าไหร่
แป๊บนึงนะคะเจ๊ติ๋ม
ประมาณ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 
อายุเท่าไหร่58ค่ะ
อายุ 58 ปีแล้วก็มาอาศัย
58 ปี
ค่ะ
อยู่บ้านพ่อบุญมากนี่เหรอ
ค่ะตอนนี้มาอาศัยบ้านพ่อบุญมากอยู่แล้วเขาให้ที่ข้างหลังบ้านให้ปลูกบ้านนะคะ
อื
อืมคือมีที่แล้วใช่ไหมคะแต่ยังไม่ได้ปลูกบ้านใช่
ม มีที่
มี
ไหม
อยากได้ที่ปลูกบ้าน
ที่แล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ปลูกบ้าน
อ๋อ
ค่ะ
อืม
แล้วเราเป็นอะไรกับราตรีราตรีเป็นอะไรกับเราอะครับ
เป็น น้องสะใภ้ค่ะเอ๊ะเป็นน้องสะใภ้ค่ะเป็นน้องแฟน แฟนหนูว่าเป็น น้องชายเขาค่ะ
อ๋อก็ช่วยกันแล้วเนาะ
อืม
ใช่ค่ะเป็นญาติกันนะคะ
ดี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 มากดีมากเอื้อเฟื้อเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยกันเนาะ
ค่ะใช่ อื ม
ค่ะ
ค่ะ
อ่
ค่ะ
สายร่วมค่ะ
า เรามีสายท่านนุกูลสินอ่อนนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลชากกระบกจังหวัดระยองนะครับท่านนุกูลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่ถนอมครับ
ขอบคุณท่านนุกูลนะท่านนะเดี๋ยวผมเมื่อกี้ก็ถามผมถามคุณบุญเรือนนิดนึงว่าคุณราตรีเนี่ยตอนนี้อยู่ใกล้ๆตัวคุณไหมราตรีอยู่ตรงนั้นไหม
ค่ะอยู่บ้านคุณพ่อเนี่ยค่ะหนูอยู่ที่บ้านคุณพ่ออยู่ด้วยกันหมดเลย3 คน
อ่ะ เอามาคุยหน่อยนิด ส่งหูโทรศัพท์เอาหูโทรศัพท์มาคุยหน่อยแล้ว
ให้ราตรีคุยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ถามเจ้าตัวจะได้รู้ว่าลำบากยังไงต้องการความช่วยเหลือยังไงตอนนี้ท่านนุกูลท่านรอง
เจ๊มาคุย
นายกเทศมนตรีตำบลชากกระบกเนาะท่านใช่ไหมชากอ่านว่าชากกระบกใช่ไหม
ครับจากกระบอกครับจากกระบอกครับ
อ๋อชากกระบกถูกต้องนะ
อืม
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
คุณราตรี
ค่ะ
ลำบากเหรอ
จ้า ก็ลำบากมากเลยอ่ะ
อืม มากเลยใส่มากเข้าไปด้วย
บ้านก็ไม่มีอยู่ก็เช่าเขาอยู่จนไม่มีเงินจะให้ค่าบ้านเขาก็เลยมาใส่พ่อเขาอยู่แต่ก็เป็นพ่อเลี้ยงแต่เขาก็ดีคือเขาก็เห็นใจเนาะเขาก็
อืม
อืม
ให้ที่แต่ให้ที่ไปแล้วก็ไม่มีตังค์ที่จะปลูก บ้านนะคะ
อืมคือตอนนี้เพราะที่เขามาอาศัยคุณพา
ค่ะ
จ้ะ
ลูกหนึ่งลูกตัวเองมาหนึ่งคนแล้วก็มีหลานฝาแฝดอีกสองคนมาเลี้ยงอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วสามีคุณก็ตายแล้วใช่ไหม
จ้าอยู่ด้วยกันน่ะ จ้าสามีก็ตายแล้วค่ะก็
อืม
ทำคนเดียวอ่ะทำคนเดียวก็เลี้ยงหลานสองคนก็กำลังโรงเรียนก็กำลังจะเรียนอาชีวะ
อืม ลำบาก
ค่ะ
อ
อ๋อกำลังเรียนอาชีวะ
ื มอืมอืมอืม
แล้วก็หาเช้ากินค่ำบางวันก็ได้บ้างบางพันก็ไม่ได้เงี้ยค่ะ
คุณอยู่ชากกระบกที่นี้หรือเปล่าครับบ้านเดิม
จ้าอยู่ก็ทำให้เข้าสำเนาบ้านน้องสาวก็คนเมื่อกี้อาจารย์ก็อยู่ชากระบอกนี่อาจารย์
อ๋อ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับบ้านเลขที่
อืม
139/139/4ค่ะ
หมู่ที่
หมู่ 9ค่ะ
หมู่ที่9ตำบล
ตำบลชากระบอกค่ะ
ชากกระบกเนาะอืม
อืมค่ะ
ค่ะ
ท่านรองนุกูลครับ
ครับผมครับ
ฟังดูแล้วพอจะช่วยเหลือสงเคราะห์ลูกบ้านยังไงได้บ้างไหมครับท่านครับโดยบทบาทของทางเทศบาลของเราเนี่ยครับ
อืม
คือจริงๆแล้วนะครับในส่วนของทางเทศบาลเองของท้องถิ่นเราอะครับถ้าเกิด กรณีอย่างนี้ครับเราถ้าเกิดลูกบ้าน กรณีอย่างนี้เราก็จะส่วนมากแล้วเราจะประสานนะครับถ้าประสานในเรื่องของ การดูแลเรื่องการสร้างบ้านอะไรประมาณนี้ครับก็มันจะมีงบในบางส่วนของในส่วนของ กระทรวงพัฒนาสังคมครับที่เขางบ ซ่อมแซมบ้านหรือว่าสร้างบ้านให้สำหรับผู้ด้อยโอกาสอะไรประมาณนี้เราก็จะเป็น
ครับ
คนประสานนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
กาชาดนะครับเหล่ากาชาดจังหวัดระยองเนี่ยก็เช่นกันบางทีก็จะมีบ้านกาชาดแล้วก็จะแจ้งมาว่า ปีนี้ก็จะสร้างกี่หลังอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เราก็จะถ้ามีรายชื่อลูกบ้านอยู่ครับเราก็จะนำเสนอไปส่วนมากแล้วก็จะได้นะ ถ้าเป็นผู้ที่ด้อยโอกาสหรือว่ายากจนจริงๆนะครับตรงนั้น
อืม ทีนี้ทางท่านในท่านรองนุกูลพอจะเข้าไปเยี่ยมที่บ้านหลังนี้ได้ไหมครับท่าน
คือเมื่อวานผมให้น้องที่เป็นเจ้าหน้าที่ในส่วนของนักสังคมสงเคราะห์ครับของเทศบาลเข้าไปลงพื้นที่แล้วครับว่าให้เข้าไปดูเพราะว่าเมื่อวานพอดีมีพี่ก็อีกท่านหนึ่งครับที่ว่าประสานมาว่าวันนี้จะมี
ครับ ครับ
จะเข้ารายการอย่างนี้ครับทีนี้ผมก็เลย
อ๋อ
ค่ะทีมงาน
ให้น้องก็ลงไปดู
อ๋ออ๋อ
ของเรา
พื้นที่ครับเมื่อวาน
ได้ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นกันแล้วรับรู้กัน
อืม
ครับครับเข้าไปดูแล้วครับ
แล้วว่าพอจะ มีช่องทางแล้วใช่ไหมครับท่านนุกูล
ทีนี้ก็ ในส่วนตรงนี้ครับก็เดี๋ยวช่องทางนะครับเราก็จะได้ประสานดูแลต่อไปนะครับในส่วนของเทศบาลตามภารกิจหน้าที่ที่สามารถทำได้ครับก็จะประสานตรงนั้นให้ครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราประสานพัฒนาสังคมจากส่วนกลางให้ด้วยเพื่อประสานทางพื้นที่นะท่านนะท่านนุ
อืม
ครับผมครับครับผมครับ
กูลนะเราช่วยกันนะช่วยชาวบ้านกันเนาะท่านนะอย่างที่ท่านว่านะ
ครับครับ ครับครับ ครับผมครับ
อาจจะต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันช่วยคนที่เขากำลังทุกข์ร้อนนะครับหนี
ครับผม
ค่ะ
ร้อนมาพึ่งเย็นนะมาอยู่ในพื้นที่
ครับครับ
อืม
บ้านญาติไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับสามีก็ตายลูกก็ตาย
ครับ
อืม
มีหลานฝาแฝดอยู่2
ครับผม
คนกำลังเรียนหนังสือเดี๋ยวพอลงไปเนี่ยก็จะมีเด็กเนี่ยก็จะมีทุนเรียนหนังสือ
ใช่ค่ะไปเสริมให้ในส่วนนั้นนะ
ต่างหากนะครับ
คืออย่างนี้ครับพี่ถนอมครับ
ครับ
ขอเรียนอีกนิดนึงครับในส่วนของ
เชิญครับ
พื้นที่เองนะครับโดยปกติเราก็ทำบ้านชาติเนี่ยที่เราร่วมทำมาแต่ละปีนะครับ
อืม
เมื่อก่อนเราจะทำทุกปีปีนึงสองหลังหรือสามหลังเนี่ยครับที่ว่า
ครับ ครับ
มันจะได้งบจากกาชาดบ้างได้งบจาก ในส่วนของเขาเรียกผู้ประกอบการในจังหวัดระยองครับที่ว่าเขาจะมีตรงนี้ครับเขาจะแจ้งมาว่าเขาจะ มีบ้านลักษณะอย่างเงี้ยเรามี
อืม
ลูกบ้านที่เดือดร้อนไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่าทุกปีมันจะ
อืม
ค่ะ
เป็นแบบนี้แต่ทีนี้สำหรับเคสนี้บังเอิญท้องถิ่นเองเทศบาลเองเนี่ยเราตอนแรกเรายังไม่มีข้อมูลเขาไงครับเพราะว่าพอรู้อีกทีก็คือเมื่อวานที่
ครับ
เป็นผู้ประสานนะครับที่ว่า
ทีมงานอืม
รายการนี้อยู่เขาโทรมาผมก็เลยบอกอ้าว
ครับ
ก็คุณลุงบุญมากก็ไม่เคยบอกเทศบาลนะครับว่าจริงๆแล้วอยากจะให้ถ้าคุยกับท้องถิ่นตั้งแต่ต้นนะครับเราก็จะมีช่องทางอยู่ในส่วนของการซ่อมบ้านการสร้างบ้านให้เพราะว่าในส่วนของที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการซ่อมบ้านให้ลูกบ้านอยู่ที่คนพิการเนี่ยสองหลังอยู่
อืม ครับ
เพราะว่ามันมีสองหลังครับก็ประมาณจะหาอยู่ลักษณะเนี้ยแล้วก็มันมีส่วนที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือ
ครับ
กระทรวงพัฒนาสังคมนะครับ ความมั่นคงของมนุษย์ในส่วนของพมช.ที่เขาทำในเรื่องของบ้านพอเพียงนั้นบ้านพอเพียงอยู่ครับเราก็จะมีในส่วนของสภาองค์กรชุมชน ที่ประสานทำงานอยู่ก็ถ้ามีข้อมูลเราก็นำเสนอได้ในเรื่องลักษณะอย่างนี้ครับ
ครับดีครับท่านครับฟังท่าน
ค่ะ
ครับผม
รองนุกูลพูดแล้วผมเป็นลูกบ้านผมก็ชื่นใจนะท่านนะท่านที่ดูก็นอกจากหน้าที่แล้วก็ความเมตตาที่ท่านมีนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ เดี๋ยวเราประสานทางพม.พื้นจากส่วนกลางไปด้วยนะจะได้ช่วยท่านรองนุกูลทางท่าน
ครับ
ทีมของท่านนายกเทศมนตรีตำบลชากกระบกนะครับคุณราตรี
ครับครับ
ค่ะ
พอจะมีความหวังแล้วนะ
อืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอจะมีความหวังและสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไหมเนี่ยทำงานได้ไหมอ่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไหม ค่ะ
ได้ไหวอยู่นะ58 ปียังไหวนะ
จ้าก็พอ ก็มันก็ไม่ค่อยจะดีแต่ก็ต้องทำ <laughs> ก็
เออ
อดๆแอดๆนะจ้า
อืม
ดูแลสุขภาพด้วยนะหลานก็ต้องเลี้ยงนะ
ค่ะ
จ้า
เข้าใจนะเดี๋ยวท่านรองนายกเทศมนตรีท่านนุกูลนะครับท่านประสานให้ทั้งหมดเดี๋ยวก็จะพาทีมกันลงไปแล้วก็เราประสานทางพม.ให้ด้วย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวค่อยติดตาม
จ้า จ้า
ท่านนุกูลถ้าไปช่วยอะไรยังไงแล้วท่านถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้ก็ส่งให้พวกเราด้วยนะท่านนะ
โอ้ ดีใจมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรนะฮะเดี๋ยว
ถ้าท่านลงพื้นที่ไปแล้วไปช่วยกันยังไงเกิดไปสร้าง
ครับ ครับ
บ้านก็ได้ท่านก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรมาออกทีวีให้เราหน่อยนะ
ครับครับ ครับ
นะคะ
ครับครับพอดี ในส่วนตรงนี้ครับพอดีท่านนายกเองอ่ะท่าน นายกนาคครับท่านนายกนาคระยองอ่ะท่านก็เมื่อวานผมก็ เรียนท่านไปท่านก็บอกว่าเดี๋ยวลอง
ครับ
ก็ลงไปดูก่อนก็แล้วกันว่ามันยังไงแล้วก็ในส่วนของการขอในเรื่องของจะหาส่วนสนับสนุนนะครับเพราะว่าในพื้นที่เองอ่ะท่านนายกเนี่ยส่วนมากแล้วถ้าเกิดคนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยถ้าเกิดหางบของทางราชการไปไม่ได้ก็เราก็จะในส่วนของการมองในเรื่องของเงินบริจาคก็จะ
อืม ครับ
อืม
ประสานหาแบบนี้ครับเพราะว่าท่านนายกทานก็ถ้าเกิด
อืม่
มีลักษณะอย่างเงี้ยเคสอย่างเงี้ย ก็จะทำอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าเมื่อก่อนก็เคยมีเคสที่ว่าบ้านโดนไฟไหม้นะครับโดนไฟไหม้ก็หางบไม่ได้ก็ท่านก็เรียอะไรกันคนโน้นคนนี้ก็ได้มาแสนกว่าบาทก็สร้าง
ครับ อืม
อืมเครือข่าย
บ้านให้เขาไปประมาณนี้ครับ
ดีครับท่านครับดี
เพราะท่านนายก
เยี่ยม
ดีดี
นาคท่านนายกนาคท่านไม่ทิ้งลูก
ค่ะ
ดีเลย
บ้านนะครับครับ
อย่างนี้ได้ไหมท่านนุกูลครับฟังท่านอย่างนี้แล้วเนี่ยเพื่อให้มันช่วยเติมเต็มตรงนี้เนาะก็
ครับ ครับ
อืม
คือเติมเต็มจากงบประมาณที่จำกัดของรัฐเนี่ย
ครับ
ผม
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนระยองนะอยู่ชากกระบกก็ดีอยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะบอกอยากจะช่วยครอบครัวนี้ที่เขาลำบากเดือดร้อนอย่างนี้อุ้มลูกอุ้มหลานมาพึ่งอาศัยคุณตาเนี่ยนะครับเพราะสามีก็ตายลูกก็ตายคนหนึ่งแล้วก็มีลูกของหลานอีกจะต้องดูแล
ค่ะ อืม
อยากจะช่วยเพิ่มเติมติดต่อท่านนายกเนี่ยผมขอเบอร์ท่านนายกหน่อยแล้วกันครับท่านครับ
เดี๋ยว
ของ
หลังไมค์ได้ไหมครับพอดีเบอร์มันอยู่ในเครื่องผมจำเบอร์
ได้ เอาได้ครับได้ครับได้ครับเผื่อว่าเนี่ย
ได้ค่ะ
ครับผมครับครับ
เผื่อคนระยองหรือคนใกล้เคียงบอกเดี๋
อืม
ครับผม
ยวจะช่วยเติมงบประมาณมาช่วยหน่อยบริจาคสังกะสีหน่อยนะ
อืม
ไม้กระดานหน่อยนะอะไรเงี้ยนะอะไรเงี้ยช่วยเติมกันได้
ค่ะ หรือว่าจิตอาสา
ติดต่อนายกได้ไหมอย่างนี้หรือจะติดต่อทางผู้ เดือดร้อนโดยตรงหรือผมว่าติดต่อท่านนายกนั่นแหละดีที่สุด
เนาะ
ก็
เผื่ออยากเป็นเครือข่ายกันไป
ครับ ครับครับก็ติดต่อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดต่อผู้เดือดร้อนโดยตรงก่อนก็ได้ครับช่วงนี้แล้วก็ในส่วนของพื้นที่เดี๋ยว ในส่วนของทางเราเนี่ยเดี๋ยวเราพูดคุยอีกทีนึงแล้วก็จะ เหมือนกับว่าเราจะประสานอีกทีนึงก็แล้วกันอย่างนั้นดีกว่าครับ
อย่างนั้นก็ได้ครับท่านครับได้ครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับผมครับ
ท่านนุกูลนะครับแล้วก็คุณราตรีนะเป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวทางเทศบาลก็
ครับ
ค่ะ
จะช่วยดูแลนะ
นะคะ
จ้าขอบคุณมากค่ะดีใจมากเลยค่ะ
ขอบคุณคุณท่านนายกก่อนนะครับสวัสดีครับท่านนุกูลรองนายกเทศมนตรีชากกระบกนะครับจังหวัด
ครับผมครับ ครับครับ
ค่ะ
ระยอง
ครับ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 
คุณราตรี
จ๋า
ไหนขอคุยกับเจ้าบ้านเนี่ยคุณพ่อบุญมากหน่อยนี้
คุยกับคุณพ่อหน่อยค่ะ
คุณพ่อบุญมากโทรศัพท์
อืม
นั่นนะตัวตั้งตัวตี
อืม อายุ78แล้วเนาะคุณ
เอ
สักครู่นะคะ
พ่อ
อ บอกให้ลูกโทรมา
ค่ะ อืม
ช่วยน้องคนนี้หน่อย
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณลุง
เบาเบาเบา
อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณลุง
ครับ
คุณลุงบุญมากอายุเท่าไหร่ครับ
หูไม่ค่อยดีครับผมอ่ะ
อืม 78 ไหมคะ
ฮัลโหล
ต้องถามไหม
คุณบุญเรือนบอกว่าประมาณ 78
ต้องถามว่ากินข้าวแล้วยังเผื่อจะได้อายุ
ครับ อายุ78ครับ
78 ปีนะ
อ๋อ
ครับ
ยังหนุ่มอยู่
เดี๋ยวทาง <coughs> เทศบาลนะครับรับเรื่องแล้วเราประสานพม.ให้ด้วยนะคุณลุงนะ
ครับ เนี่ยผมไม่ค่อยได้ยินเลย
จะได้ดูแล
<laughs> หูไม่ดีครับ
ค่ะ จ้ะจ้ะ
เอางั้นถ้างั้นคุยเท่านี้นะครับ
ขอโทษด้วย
อ่าค่ะสวัสดีค่
คุยเท่านี้นะสวัสดีครับในความรู้เรื่อง
สวัส
ะ
แล้วครับ
ดีครับครับ
ครับลุงครับ
คุณลุงบุญมากเนี่ยก็เป็น FC เราดูรายการเปิดทีวีดูทุกวันก็เลยบอกลูกบุญเรือนเนี่ยช่วยพี่เขาหน่อยช่วยพี่ราตรีหน่อยกับหลานๆกับลูก
ไหนพม.ลงไปดูนะเรื่องทุนการศึกษาด้วยนะครับ
เนาะ ค่ะ ค่ะ